พร้อมไปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันหรือยังครับทุกคนวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ครั้งนี้ผมจะพาทุกคนกลับเข้าไปอัปเดตในตัวอาคารกันอีกครั้งตั้งแต่ในเกต E นะ ผ่านตมออกมาแล้วก็สายพานแล้วก็เป่านะครับทุกคนสุดท้ายมาออกที่ Exit B แล้วจะดูบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาสนามบินสุวรรณภูมิว่าคึกคักต่อเนื่องกันหรือเปล่า เริ่มเดินตั้งแต่โถงด้านในนะครับบริเวณก่อนเข้าไปตมหมายเลขหนึ่งนะครับแต่วันนี้ปลายทางของเราก็คืออยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับเราก็จะเดินย้อนไปเรื่อยๆผ่านจุดนี้ก็คือทางเข้าที่จะไปอาคาร แซด วัน ซึ่งยังปิดอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่รับรองผมมาอัปเดตให้ทุกคนดูแน่นอน เราจะเดินย้อนกลับไปทางทิศตะวันตกนะทุกคน ก็จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินอยู่ก่อนเข้าตมอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้เป็น fast track lane นะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิพิเศษต่างๆเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีจุดสำหรับ Visa on Arrival เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับมาดูตรงนี้เต็มๆเลยนะ จะเดินผ่านแบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคน แต่ปลายทางอย่างที่บอกครับเราจะเดินมุ่งหน้าไปที่ทางเข้าเกต E สำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ ข้างหน้าจะเป็นผู้โดยสารที่รอขึ้นเครื่องนะครับ ก็ทยอยเดินทางออกกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน เราเดินมาถึงตมหมายเลขสามนะครับ ก็คือทางเข้าของผู้โดยสารขาเข้านะ ข้างหน้าจะมีมอนิเตอร์สำหรับบอกเวลาให้กับผู้โดยสารอยู่ว่าใช้เวลารอประมาณเท่าไหร่ ซึ่งรอประมาณไม่เกินสิบนาที ข้างๆตมทุกๆฝั่งทางเข้านะครับ จะมีร้านค้าปลอดอากรแบบนี้เลยขนาบข้างนะครับ ช่วงเวลาที่เรามาถ่ายทำคลิปประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับทุกคนก็จะเป็นช่วงที่ตมไม่ค่อยมีผู้โดยสารเข้ามาแน่นเท่าไหร่นะฮะ แต่จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอยเดินออกจากในเกตนะครับ แล้วก็จะมาผ่านตมกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนผู้โดยสารกลับเข้าไปในเกตฝั่งทิศตะวันตก ก็จะเห็นผู้โดยสารทุกคนดูดีคือแบบทยอยเดินเข้ามากันเรื่อยๆนะทั้งโซนยุโรปนะครับโซนตะวันออกกลางนะครับเอเชียนะครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน ถือว่ายังคงคึกคักต่อเนื่องในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะ ข้างหน้าจะเป็นทางแยกของฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แต่เราจะเดินเข้าไปที่เกต E นะเกตนี้จะเห็นโอ้โหผู้โดยสารเข้ามาแบบจุกๆเหมือนกันนะครับทุกคนแบบจุกๆเลยทยอยเดินบนทางเลื่อนนะครับทั้งสองฝั่งเข้ามาแบบแน่นเลยนะบริเวณนี้คือพื้นที่ของเกต E ครับข้างหน้าเป็น อี หนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ต้นๆเกต E เลยครับเดินเข้ามาไม่ไกลเลยด้านในเกต อี หนึ่ง ก็จะมีเก้าอี้ให้ผู้โดยสารไว้รอนั่งรอสำหรับก่อนจะขึ้นเครื่องนะครับจะเห็นว่าบางเกตอาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าผู้โดยสารทยอยเดินออกจากเกตแล้วเข้าไปในตัวสายพานรับกระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวเราจะเดินติดตามผู้โดยสารกลุ่มนี้นะครับเข้าไปในตัวอาคารผ่านตมแล้วไปรับกระเป๋าด้านในกันเลยถือว่าในช่วงเวลานี้ผู้โดยสารก็ยังเดินทางเข้ามาอย่างคึกคักเลยนะครับ เราเดินทางย้อนกลับมาทางทางแยกฝั่งทิศตะวันตกเกต อี เอฟ จี นะครับ ข้างหน้าเป็นร้านค้าปลอดอากรนะโถงใหญ่ๆ เน้นเป็น Perfume and Cosmetic แบบเต็มๆเลยนะ มีซิมของ เอ เอส นะครับ แล้วก็ K-Bank แลกเงินด้านในเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าจะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับของแยกฝั่งทิศตะวันตก แล้วก็จะมีร้านค้าปลอดอากรร้านนี้จะมีของครบเลยขนมของกินนะครับ ซึ่งอยู่เยื้องๆกับเคาน์เตอร์เปลี่ยนเครื่องนะครับอยู่ขวามือเลยสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับถ้าออกออกมาจากเกต อี เอฟ จี นะครับซึ่งฝั่งเกต C ก็มีเหมือนกันนะครับผู้โดยสารสามารถเดินทางเลื่อนหรือเดินข้างนอกก็ได้เพื่อไปตมมีบริการ buggy service ด้วยนะครับติดต่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากฝั่งโซนแอฟริกานะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ด่านควบคุมโรคนะครับมากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ไกล ซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้าปลอดอากรซึ่งเป็นสัญญาณว่าเราก็จะเริ่มเห็นทางเข้าตมแล้วนะจุดแรกก็จะเป็นทางเข้าตมหมายเลขสามเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าตมหมายเลขสามหลังจากที่เราเดินผ่านมาตะกี้บรรยากาศเป็นไงแล้วบ้างก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินออกมาจากเกต E นะครับ เอฟ จี นะครับแล้วไหลเดินไหลเข้ามาเรื่อยๆเพื่อผ่านตมทุกคนดูดิหลังจากที่เราเดินออกมาแล้วนั้นเกตอื่นไม่ว่าจะเป็น เอฟ จี ก็เดินเข้ามาสมทบในตมหมายเลขสามดังนั้นจะเห็นว่าวันนี้ค่อนข้าง flow มากๆครับไม่ว่าจะมีผู้โดยสารมาเยอะแต่ยัง flow อยู่เหมือนเดิมนะครับและก็ยังถือว่าสนามบินสุวรรณภูมิยังคึกคักต่อเนื่องนะครับและยังสามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวกันได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่เราจะเดินทางต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปดูเออจุด Visa on Arrival ผ่านร้านค้าปลอดอากรแบบนี้เดี๋ยวเราเดินแบบใกล้ๆนะครับเดินตามผู้โดยสารไปเลยจุดนี้สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเขียน Immigration Form นะครับก็แวะตรงนี้ได้เลยแล้วในเวิร์กนี้นะครับก็จะมี เอ เอส ห้า จี อยู่ซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับส่วนแถวข้างหน้าจะเป็นแถวเพื่อเข้าคิวไป Visa on Arrival นะครับในเวิร์กนี้เราจะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินทางเข้ามากันอยู่เรื่อยๆครับทุกคนคึกคักต่อเนื่องส่วนผู้โดยสารบางท่านที่ต้องการจะเดินไปเข้าตมหมายเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเดินตามไปเลยนะกับผู้โดยสารกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนฝั่งตมหมายเลขหนึ่งก็จะมีร้านค้าปลอดอากรนะครับขนาบข้างกันแบบนี้แบบใหญ่ๆเลยโถงฝั่งตมหมายเลขหนึ่งจะไม่ค่อยมีความพลุกพล่านเท่าหมายเลขสามนะจากบรรยากาศที่เห็นก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินเข้าไปข้างในกันได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องเดินทางงูแล้วนะขดเป็นงูนะคือเดินตรงไปแล้วก็ค่อยไปเข้าข้างในถือว่าช่วงนี้นะครับมีความโฟลว์ของตมเยอะกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับ และอย่างที่ผมบอกจุดสังเกตไปนะมีร้านค้าปลอดอากรใหญ่ๆขนาดตมแบบนี้เลยซึ่งผู้โดยสารก่อนจะเดินเข้าไปในตมนะครับสามารถแวะซื้อสินค้าที่ร้านค้าปลอดอากรได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับได้ทั้งสองฝั่งเลย ก็จะเห็นว่าบรรยากาศตมหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของช่วง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเริ่ม flow มากๆนะครับเดินทางกันสะดวกผ่านตมแล้วก็ทะลุมาที่สายพานรับกระเป๋าแบบนี้เลยสายพานสิบสี่มาจากย่างกุ้งนะครับกำลัง First Bag แล้วมีจุดแลกเงินตรงใกล้ๆกับสายพานสิบสี่เลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสายพานสิบเจ็ดซึ่งเป็นสายพานยอดฮิตที่เดินทางมาจากดูไบนะวันนี้สายเที่ยวบินสายพานสิบเจ็ดนะครับดูไบ อี เค สามเจ็ดหกนะครับ Emirates Airlines นะก็มีผู้โดยสารทรงฝรั่งทรงตะวันออกกลางมาเยอะมากทุกคนยังเยอะต่อเนื่องนะเพราะว่าช่วงนี้เที่ยวบินจากดูไบมาที่ไทยกันบ่อยมากๆถี่มากๆด้วยแล้วก็จำนวนผู้โดยสารเยอะมากๆจริงๆถือว่าเป็นภาพที่ดีครับทุกคนเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับคุณพ่อพาลูกมาด้วยนะครับมากันทั้งครอบครัวได้เลยนะครับจริงๆเท่าที่เราทำคลิปมาจะเห็นว่าทุกครั้งที่มาสายพานสิบเจ็ดดูไบนะก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เกือบทุกครั้งเลยนะครับคือคนมาแน่นๆจริงๆเดี๋ยวเราไปสังเกตจุดอื่นกันหน่อยข้างหน้าก็จะมีร้านขายซิมนะครับของหลายๆเจ้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านหน้าสายพานที่ยี่สิบนะสายพานที่สิบเก้านะครับสายพานสิบเก้ามาจากไทเปเอาเปิดแล้วนะ open แล้วนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น Exit C Cat Mail นะครับอย่างที่ผมพูดตลอดนะเป็น Exit ที่ออกไปแล้วก็จะเจอประตูเก้าประตูสิบเดี๋ยวเราวกกลับมาดูที่ออสายพานยี่สิบปิดอยู่นะทุกคนยังไม่เปิดใช้งานนะครับก็น่าจะบริหารจัดการตามจำนวน flight นะครับเคาน์เตอร์บริการสายการบินมีนะครับเคาน์เตอร์โรงพยาบาลมีแล้วก็อ้อตรงนี้ ดี แท็ก เปิดใหม่นะ ดี แท็ก ห้า จี อยู่ใกล้ๆเยื้องๆกับสายพานสิบห้านะครับที่มาจากโฮจิมินห์นะครับ First Bag แล้วด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นย่างกุ้งนะครับมาจากเมียนมานะครับก็มีกระเป๋า last bag แล้วนะครับสีแดงนะครับทุกคนข้างหน้าเป็น exit B boy นะครับออกไปก็จะเจอประตู ห้า กับประตู หก อย่างที่เราเคยบอกกันเสมอนะซึ่งเป็นประตูออกหลัก exit หลักทางออกหลักเลยนะครับทุกคนวันนี้ถือว่าผู้โดยสารในโถงยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มาแบบเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปทาง exit B boy ตรงนี้นะครับแล้วดูบรรยากาศด้านนอกนะครับผ่านศุลกากรนะครับช่องเขียวช่องแดงนะครับก็จะเจอโถงด้านนอกแบบนี้นะครับขาเข้าระหว่างประเทศออกมา exit B boy ตรงหน้าประตู ห้า กับประตู หก ถ้าให้ญาติๆมารอก็ให้มารอที่ชั้นสองนะครับประตู ห้า กับประตู หก ก็จะเจอผู้โดยสารที่เดินทางออกมาจากโถง Exit B แล้วเจอกันง่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้ผู้โดยสารในโถงถือว่ามากันแบบเรื่อยๆและผมจะพาทุกคนออกเดินออกไปทางผ่านประตู ห้า ประตู สี่ ผ่านประตู สาม ไปเรื่อยๆนะครับชั้นสองนะครับทุกคนซึ่งในเวิร์กนี้นะครับจะเห็นว่าซ้ายมือเป็นประตูห้านะครับแล้วข้างประตู ห้า ก็จะมีเคาน์เตอร์ของโรงพยาบาลนะครับในเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับมีเคาน์เตอร์ของ True เปิดปกติเลยขวามือก็จะเป็นญาติๆที่มารอรับมาชูป้ายรอกันตรงนี้ได้เลยส่วนหลุดจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นเวิร์กของ tour agent นะครับที่แปะป้ายรอผู้โดยสารรอญาติๆเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ฮะแปะป้ายแบบผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีอะที่เราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ถือว่ายังคึกคักกันต่อเนื่องเดินมาจนถึงชั้นสองประตูสามซึ่งเป็น meeting point นะครับใครหากันไม่เจอนะครับมานัดพบกันที่เคาน์เตอร์เหลืองๆไอ้ป้ายเหลืองๆข้างบนนะครับ meeting point ตรงนี้ก็ง่ายดีนะครับอยู่ตรงชั้นสองประตูสามนะครับทุกคนถือว่า ยี่สิบสาม มิถุนายนยังคึกคักกันแบบต่อเนื่องนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งตลาดต้นไม้และสนามบินสุวรรณภูมิเสิร์ฟกันทุกวันแบบนี้แน่นอนใครสนใจจะมาจอยกันในไลฟ์ก็ได้นะครับตอนเที่ยงต่อบ่ายนะครับหรืออาจจะมาเจอกันในคลิปแบบนี้ก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ